ปัจจุบันเนี้ยทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ว่าเทรนระยะกลางเนี่ยนะครับนะขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเกิดเสียสมดุลเล็กน้อยนะครับทำให้จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับปัจจุบันนะครับย้ายตำแหน่งเนี่ยมารออยู่ที่ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับบายอาจารย์เติ้งนะครับรายการที่มาพูดคุยกันนะครับเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์นะครับมีทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่ง 96.5 นะครับนะก็วันนี้ก็วันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับเวลาอาจเทียบที่เวลา 5 ทุ่มตรงพอดีเป๊ะเลยนะครับนะ ทองคำเมื่อวันศุกร์นะครับหลายท่านเห็นแล้วนะครับก็เป็นไปตามคาดการณ์ของผมนะผมบอกแล้วว่า อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับทองคำมันลากแน่นอนนะครับซึ่งผมให้เป้าหมายสูงสุดเนี่ยแค่ 2,985 เหรียญนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นต่อเนี่ยจนไปทำนิวไฮได้สูงสุดที่ 3,004 เหรียญนะครับก็เกินเป้าหมายที่ให้ไว้ที่ 2985 ไปเยอะเลยนะครับก่อนจะมีการย่อตัวลงมานะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 2,978 เหรียญแล้วก็มาปิดตลาดเนี่ยได้ที่ราคา 2,982 เหรียญ2,988 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ 33.64 บาทต่อดอลลาร์นะครับและส่วนของทองแท่ง 9.5 เนี่ยก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา 47,400 จนถึง 47,500 บาทต่อบาททองนะครับนะวันนี้เรามาพูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับ Gold Spot ก็คือแบบ XAU ต่อ USD นะครับหรือว่า เป็นแบบ USD ต่อออนเนี่ยนะครับภาพรวมเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ว่าเทรนระยะกลางเนี่ยนะครับนะขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเกิดเสียสมดุลเล็กน้อยนะครับทำให้จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับปัจจุบันนะครับย้ายตำแหน่งเนี่ยมารออยู่ที่ 2,915 เหรียญนะครับ ทีนี้ สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์หรืออังคารเนี่ยนะครับมันก็คือ ราคาทองคำเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา 2,978 จนถึง 2,998 เหรียญนะครับ ถ้าเปิดตลาดมาพรุ่งนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวขึ้นไปเนี่ยทะลุราคา 2,993 เหรียญนะครับหรือ 2,998 เหรียญขึ้นไปได้นะครับนั่นแปลว่าไม้แรกที่คุณจะเข้าซื้อเนี่ยถ้าเกิดทองคำทะลุ 2,993 เหรียญขึ้นไปได้นะครับเปิดซื้อบายไม้แรกตามขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ไปปิดกำไรเนี่ยที่ 2,998 เหรียญได้ ถ้าเกิดทองคำทะลุ 2,998 เหรียญได้ด้วยนะครับอันนี้ให้เปิดซื้อบายแบบหมดหน้าตักเลยนะครับพอเป้าหมายกำไรต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3006 จนถึง 3008 นะครับหรือก็ 3,006 เหรียญหรือ 3,008 เหรียญนั่นเองนะครับ และทองคำเนี่ยสามารถทะลุ 3,006 เหรียญขึ้นไปได้นะครับก็ให้เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับนะเป้าหมายกำลังจะอยู่ที่ 3,013 จนถึง 3,015 เหรียญนะครับและก็สุดท้ายครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุด่านราคา 3,013 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ก็คำนวณเป้าหมายกำไรได้ที่ประมาณ 3,020 จนถึง 3,024 เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับทองคำนะครับจะขึ้นไปถึงกรอบสูงสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,036 จนถึง 3,038 เหรียญนั่นเองนะครับ แต่กลับกันนะครับถ้าเกิดเปิดตลาดมาจันทร์อังคารนะครับราคาทองคำเนี่ยสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 2,978 เหรียญลงไปได้เนี่ยนะครับมันจะเกิดสัญญาณเทขาย sell นะครับก็ ถ้าหลุดต่ำกว่า 2978 ลงมาได้ใครอยากจะเปิดขาย sell ก็ได้นะครับก็มารอกินกำไรเนี่ยที่กรอบแรกเนี่ยที่ 2968 จนถึง 2970 นะครับซึ่งกรอบนี้ครับใครอยากจะรอดักซื้อกรอบนี้เป็นไม้แรกก็รอดักซื้อได้เมื่อทองคำย่อตัวลงมานะครับ ต่อมาถ้าเกิดทองคำครับย่อตัวลงมาหลุดต่ำกว่า 2,969 เหรียญลงไปได้นะครับจะเปิดขาย sell ตามลงไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเป้าหมายกำลังจะอยู่ที่ 2,957 จนถึง 2,959 เหรียญซึ่งกรอบนี้ครับใครจะเข้าซื้อบายไม้ที่ 2 ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ต่อมาถ้าเกิดทองคำเนี่ยย่อตัวลงมาหลุดต่ำกว่า 2957 ลงมาได้นะครับก็เปิดขาย sell ตามลงมาอีกนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่กรอบราคา 2948 จนถึง 2950 นะครับกรอบนี้ใครจะรอดักซื้อบายเป็นไม้ที่ 3 ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าทองคำเนี่ยมันสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 2948 ลงไปได้นะครับให้ชะลอการซื้อบายเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะไหลลงต่อเนี่ยได้ถึงกรอบราคาประมาณ 2,930 จนถึง 2,935 เหรียญนะครับซึ่งกรอบนี้เนี่ยอาจารย์เติ้งก็จะให้เข้าซื้อบายเป็นไม้ที่ 4 นั่นเองนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับวันนี้นะครับสำหรับ Gold Spot เนี่ยนะส่วนตัวแล้วเนี่ยอาจารย์เติ้งเนี่ยยึดเอาด่านราคา 2,915 เหรียญเป็นเกณฑ์นะครับตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยย่อตัวลงมานะครับยังไม่หลุดต่ำกว่า 2,915 เหรียญนะครับอาจารย์เติ้งยังฟันธงว่าทองคำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะย่อตัวลงมาแล้วปรับตัวขึ้นต่อนะครับจะเป็น sideway up นะครับย่อตัวลงมาเพื่อขึ้นต่อนั่นเองนะครับนะก็ ยึดตามนี้เป็นเกณฑ์แล้วก่อนแล้วกันนะ 2,915 เหรียญเนี่ยจะเป็นเกณฑ์ที่ทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับหรือว่าจะเป็นจุด stop loss นั่นเองนะครับนะก็จบสำหรับ Gold Spot นะครับในส่วนของ ทองแท่ง 96.5 นะครับก็จะมีดังนี้นะก่อนอื่นเลยครับไปดูเรื่องของค่าเงินบาทก่อนนะเงินบาทนะครับในอาทิตย์หน้านะครับมีโอกาสจะแข็งค่านะครับได้ถึงระดับประมาณ 33.30 จนถึง 33.40 บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็มีโอกาสที่อ่อนค่านะครับได้ถึงประมาณ 33.80 จนถึง 33.90 บาทต่อดอลลาร์นะครับนะทองแท่ง 96.5 ตอนนี้นะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นแบบเต็มตัวเลยนะครับตราบใดที่ราคาทองคำแท่งครับยังยืนเหนือ 47,300 บาทได้อยู่นะสัญญาณซื้อนะครับยังทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับสัญญาณ sell ขาลงจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าทองคำยังยืนเหนือ 47,300 บาทได้อยู่ใน 2-3 วันแรกนะครับทองคำนะครับจะยังมุ่งหน้าขึ้นต่อนะครับไปถึงกรอบราคาประมาณ 47,850 จนถึง 47,950 บาทต่อบาททองนะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุ 47,850 บาทขึ้นไปได้นะใครอยากจะซื้อตามไปอีกก็ซื้อตามไปได้นะครับนะทองคำเนี่ยน่าจะวิ่งได้ถึงประมาณ 48,000 จนถึง 48,100 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากจะเข้าไปซื้อนะครับตอนนี้นะทองแท่งเนี่ยสามารถที่จะทยอยเข้าซื้อบายได้เรื่อยๆนะครับย่อลงแล้วเข้าซื้อได้ตลอดทุกราคานะครับตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 47,300 บาทได้อยู่นะครับ แต่ ถ้าเกิดเปิดตลาดมานะ ผมให้แบบนี้ว่า ถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุ 47,650 บาทขึ้นไปได้นะ ไม้แรกเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะไล่ได้นะครับนะไล่ซื้อได้เลยที่ 47650 นะครับนะแล้วก็ไปปิดกำไรเนี่ยสั้นๆที่ประมาณ 47,750 จนถึง 47,850 บาทต่อบาททองเนี่ยตรงเนี้ยไม่น่าพลาดนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะเล่นไม้เดียวกำไรสั้นๆก็เข้าซื้อที่ 47650 แล้วมาปิดกำไรที่ 47750 จนถึง 47850 แล้วก็พอนะครับแล้วก็พักก่อนถ้าเกิดใครกลัวนะครับ แต่กลับกันนะถ้าเกิดราคาทองคำนะสามารถหลุดลงต่ำกว่า 47,300 บาทลงไปได้นะครับก็จะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์ลงมานะครับนะทองคำมีโอกาสจะย่อตัวลงมาเนี่ยได้ถึงกรอบราคาประมาณ 47,000 ถ้วนจนถึง 47,100 บาทต่อบาททองนะครับและถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 47,000 บาทลงมาได้ด้วยนะครับทองคำจะลงดิ่งนะครับได้ถึงประมาณ 46,700 จนถึง 46,800 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะรอดักซื้อนะ ผมให้ดักซื้อนะครับที่ประมาณ 47,000 ถ้วนจนถึง 47,100 บาทเนี่ยก็คือเข้าซื้อได้นะครับหรือว่าจะรอซื้อที่ราคา 46,800 บาทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีคนถามผมมาเยอะนะครับว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับนะในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยนะครับนะของปีนี้เนี่ยอาจารย์เติ้งมองว่าทองคำเนี่ยจะสามารถปรับตัวขึ้นสูงสุดได้ราคาเท่าไหร่นะครับนะก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าราคาทองคำแท่งนะครับ สามารถจะปรับตัวขึ้นสูงสุดได้ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยประมาณ 48,000 ถ้วนนะครับจนถึงประมาณ 48,200 บาทเนี่ยน่าจะได้เห็นกันในช่วงครึ่งปีแรกนี้เลยนะครับนะฟลุกจริงๆอาจจะได้เห็นอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าก็ได้นะครับนะก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของนักลงทุนเองนะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าน่าจะได้เห็น 48,000 จนถึง 48,200 บาทต่อบาททองนะครับนะยังไงก็ฝากกดติดตามกดติดกระดิ่งเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ